สวัสดีครับ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอข่าวความมั่นคงทางทะเลที่น่าสนใจประจำวันพุธที่ 16 มีนาคม 2565 สำหรับข่าวแรกประจำวันนี้นะครับ กองทัพเรือปากีสถานทดสอบยิงอาวุธด้วยกระสุนจริงในการฝึกทางทะเลรหัส Sea Spark 2022 เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 65 มีรายงานว่ากองทัพเรือปากีสถานทำการฝึกทางทะเลรหัส Sea Spark 2022 บริเวณน่านน้ำทะเลอาระเบียนโดยมีเรือรบผิวน้ำเรือดำน้ำและอากาศนาวีเข้าร่วมการฝึกในการนี้ได้มีการทดสอบยิงอาวุธปล่อยนำวิถีและตอร์ปิโดเพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและศักยภาพของกองทัพเรือปากีสถานในการปกป้องอธิปไตยทางทะเลซึ่งการทดสอบยิงอาวุธประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทั้งนี้การฝึกดังกล่าวมีขึ้นเพียงไม่นานหลังจากที่กองทัพเรือปากีสถานตรวจพบเรือดำน้ำของกองทัพเรืออินเดียคาดว่าเป็นเรือดำน้ำชั้นกิโลที่พยายามเข้ามาในน่านน้ำอาณาเขตของปากีสถานบริเวณทะเลอาระเบียนเมื่อ 1 มีนาคม 65 ที่ผ่านมาสำหรับข่าวต่อไปนะครับฟิลิปปินส์ประท้วงต่อการลุกล้ำน่านน้ำของเรือสนับสนุนด้านการข่าวกรองของจีนเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 65 มีรายงานการเปิดเผยของกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ว่าได้เชิญนายหวงซีเหลียนเอกอัครราชทูตจีนประจำฟิลิปปินส์เข้าพบเพื่อประท้วงต่อกรณีที่เรือสนับสนุนด้านการข่าวกรองของจีนลุกล้ำน่านน้ำฟิลิปปินส์บริเวณทะเลซูลูระหว่าง 29 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ 65 ด้านนายเทเรซา ลาซาโรรักษาการปลัดกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ต้องการให้จีนเคารพต่ออธิปไตยและขอบเขตอำนาจทางทะเลของฟิลิปปินส์และปฏิบัติตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศส่วนนายหวงซีเหลียนเอกอัครราชทูตจีนประจำฟิลิปปินส์กล่าวว่าจีนและฟิลิปปินส์เป็นเพื่อนบ้านที่ล้วนมีความแตกต่างแต่สิ่งที่สำคัญคือการจัดการกับความแตกต่างนั้นได้อย่างเหมาะสม กรมข่าวทหารเรือขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ